4 PX Pro Storm
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เราจะมาลองปืนกันนะครับลองปืนสั้นอันนี้เป็น Glock 17 Gen 5นะครับออสเตรเลียอันนี้ Beretta นะครับ PX4 PX4 Storm นะครับผมส่วนอันนี้คือ 19X ออสเตรเลียครับ Gen 5เหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองชมคลิปกันเลยนะครับ เริ่มครับเริ่ม 17 กันครับพี่ใหญ่ เปลี่ยนนะครับระยะ10
จะถ่ายแต่คนเลย
เมตรนะครับระยะ10 เมตร 5 นัด
ไม่ล้มอ่ะ
เพจ ไม่ลง
ไม่ล้มอ่ะ
อ่ะ บาริต้าต่อเลย บาริต้าต่อครับ
ยังไม่ได้ดูกันนะ
บาริต้าต่อครับ เอาสีอันนั้นให้ล้มครับ ครับ
ไม่ปลอดภัย
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวนะ
ไม่ล้มอ่ะ
โดนอยู่นะแต่ไม่ล้มนะ
แค่โดนแต่ไม่ล้ม
ลองดู โอเคเคลียร์ปืน สวัสดีครับนี่จะเป็นการยิงปืนสั้นนะครับระยะ10 เมตร5 นัดนะครับแข่งยิงปืนสั้น5 นัดระยะ10 เมตรนะครับ มี 19X Glock 19X Glock 17แล้วก็ Beretta Storm นะครับเริ่มเลยนะครับผม อ่ะ พร้อมยัง ยาสนามเด้อ
เอาเลยครับใช้สนามเลย
โอเคครับจะใช้สนามนะครับอ่ะ พร้อมเริ่มเลย โอเคยัง
ได้อยู่
เคยังแน่นอน
ป๋าเป้าทำไมมันสะอาดแค่ผม
เคลียร์ปืนยัง
เอ้ยมันเข้าตรงกลาง
ฮะ
เข้าตรงกลาง
โอเค เดี๋ยวที่เดี๋ยวผมขอลงสนามก่อนนะครับ
ขออนุญาตตรวจเป้านะครับผม
ครับผม โอ้โห โอ้ขอโทษครับผม7 8
เฮ้ยว่ามันหายไปเม็ดนึงหลุดเว้ย
อันนี้10เนาะนี่10 เนาะ
เออเป้าดำเฮ้ย
เป้าดำเลยอ่ะ10 20เนาะ20เนาะป๋า
อ่า
20 29 29 37อันนี้8เนาะให้8ไปเลยเนาะ37ไม่ใช่37บวก7สิ37บวก7ก็เป็น
7 7 3 4 4 44
44เป้าแรกเนาะเดี๋ยวผมติ๊กไว้ก่อนเนาะ โอเค ของป๋า10อันนี้10เนาะป๋าเนาะป๋ายิงกี่เม็ดนะ
5ละมันหลุดเม็ดนึง
อ๋อหลุดเม็ดหนึ่งโอเค10 18 18บวก12
8 2
ติ๊กไว้ก่อนเนาะ โอเค
อ๋อ
ก็ ว่าอายุหายไปไหน
double tap 7 3 21
นึกว่าอยู่มองไม่เห็น ใจมันอยู่เนี่ยแต่3 21 21บวกเท่าไหร่
40
อันนี้21
บวก9
อ่ะเนาะ
อ่า
โอเคครับผม เซตที่2ครับเซตที่2อ่ะ
เซตที่สองแล้ว
เรียบร้อยครับ
แล้วพี่เขาใช่ครับ
นี่ก็ป้อนมาอยู่
เรามีกินนอกคนเลย
เรามีกินออกไป2 3 4อีกเม็ดอยู่ไหน
ลูก
นี่อ่ะ
1 2 3 4
9 8 2 7 2
เออ
9 1 16 14 30เนาะใช่ไหม ถูกไหม
7 2 6 2
อันนี้ 16อันนี้14 30บวก 9 เนาะ
2 2 2
ป๋าอันไหนครับ1 2 3 4
6 2 7 2 4 1
4 1ใช่ไหม
40เฮ้ยไม่ใช่
อ๋อ
อะไร
อันไหนเมื่อกี้นี่ 7 2 14อันนี้6ใช่ไหม
7 2 14 14 6 6 2 12 28 28บวก4เป็น32
14บวก 12 20 32อันนี้เรา ผมจะไม่หอยลงขนาดนี้วะ 1 2 3 4 5 9 2 18 8 2 16 8 3ด้วยเนาะเมื่อกี้นี้มี3เมตรใช่ไหมพี่ เนาะ16 16 16เป็น24 24บวก18
8 42 42
24บวก 18 คิดหน่อย24บวก18
24 18เป็น42
อากาศดีมากเลยครับ อีก5 เมตร ใกล้แล้วใกล้เขาแล้วใกล้เขามือแล้ว
เอาดูมันลองนะ
ยิงก่อนเลยยิงก่อนเลย
ห้า ห้าแล้ว
บรรจุครับผม โอเค พร้อมยัง เริ่มเลย ไป
สวัสดีครับผม
1 2 3 นี่ 1 6อ่ะ
มาแล้วเนี่ย
6 7 13 13 21อีก2ไปไหน21
เดี๋ยว
21 29 4แล้วเนาะ29 35เนาะครับ โอเค ไหนของป๋ามีตัวไหนบ้าง9อันนี้ใช่ไหม
ใช่
10 19ไหนอีก19 19 27ไหนอีก
นี้
27 27 34 34อันนี้6 เป็น40เนาะ
6
โอเคไหม อันนี้
เริ่มดึงกลับคืนมาได้ละ
9 18เรื่องนี้ละ18เอา18ไหนวะ1 2 18นี่เนาะใช่ไหมเนาะ
นั่นละนั่นละ
18 20 26นี่เนาะใช่ไหม
26 ตอนนั้น
เนาะ4ละ26ก็เป็น 34อีกอันหนึ่งอยู่ไหน น่าจะนี่วะ 34
นี่ นี่
ไหนใช่ไหมใช่นี่ไหม
อันนี้ อันนี้อะไร
อันนี้เลยเนาะ 34 42อ่ะ
เออนั่นแหละ เออ
โอ้
โอเค
แต้มสวย
อีกเม็ดอีกเม็ด
เข้าอยู่นะเข้าเป้าอยู่ เข้าดำอยู่อยู่ดำอยู่ แต่มันจะไปจุ่มอยู่ตรงนั้นแหละ
ขออนุญาตดูผลงานตัวเองก่อน
ทำงานดีเจหนุ่มอ่ะดูของดีเจหนุ่มก่อนเลย ไหน ตัวไหนบ้างสิ นี่น่าจะใช่เนี่ย
เออ น่าใช่ใช่มันจะจุ่มอยู่ตรงเนี้ยนี่เจ๊นมเนี่ยนี่
สี่ เอาเหรอ
เออใช่ดูดู
นี่ก็ใช่เนี่ย2 เม็ดนี่
ใช่
9 9 2 18 2 38 38บวก8 4 38บวก8 46 เนาะ
โอ้
โอ้โห
แน่นอน
เจ้าลูกอีกเจ็ดกล่องเนาะ อันนี้เดี๋ยวคิดก่อนนะครับไหนอยู่ไหนหมดนี่ไงหลุดมา5 11 11 11 20 20 30ไหนวะ30 37อ่ะ มันไม่เห็นแล้วเนาะ ต้องไหมโอเคครับผมบ๊ายบายครับประมาณนี้ครับผม